สตูลเราเป็นจังหวัดเล็ก งบประมาณในการทำงานของอบจ.เองก็ไม่มากเดิมเนี่ยเราใช้เงินประมาณ1 ล้านบาททำงานในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพของเราเนี่ยพอสสส.มาเสนอแนวคิดแบบนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากเครือข่ายต่างๆกิจกรรมในด้านการสร้างเสริมสุขภาพพวกนี้มันก็จะได้หลากหลายเยอะขึ้น
การเกิดขึ้นของแผนงานร่วมทุนระหว่างสสส.กับอบจ.ไม่ใช่ความบังเอิญ เป็นการตอบยุทธศาสตร์ของจังหวัดเองที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดเอง การร่วมทุนนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นกองทุนของคนสตูลเอง เราอยากเห็นกองทุนนี้เนี่ยที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงจริงๆ การเข้าถึงเป็นการเข้าถึงแบบมีเป้าหมายร่วม ก็คือทุกคนเข้ามาด้วยเจตนาที่จะใช้ทุนของกองทุนนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาสุขภาวะที่พวกเรากำลังเจอ
สำหรับแผนร่วมทุนจังหวัดสตูลนะคะ โดยความร่วมมือของอบจ.สตูล แล้วก็สสส.สำนัก 6 เรามีประเด็นความท้าทาย ก็คือเรื่องของการป้องกันการตั้งครรภ์วัยใส
ไม่มีใครรู้ในโรงเรียน ตั้งใจว่าที่บอกด้วยตัวเองเนาะ
ใน 38 โครงการนะคะ มีโครงการมารับทุนในประเด็นนี้ถึง 4 โครงการนะคะ 4 พื้นที่ก็มีความยินดีมากเลยที่จะได้ให้เครือข่ายของพวกเราเนี่ยได้ใช้เครื่องมือสสเพื่อที่จะทำงานเชิงลึกจะไม่ใช่แค่การรณรงค์จะเป็นการตั้งเครือข่ายขึ้นมาเพื่อจะดูแลปัญหานี้อย่างยั่งยืนทำงานต่อเนื่องน้องๆที่มีปัญหาเขาสามารถเข้าถึงคนที่จะช่วยเขาแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนถึงแม้ว่านักเรียนรุ่นนี้จบไปแล้วแต่เครือข่ายที่เข้มแข็งอันนี้ยังอยู่
รู้สึกว่าเนาะหนึ่งสร้างให้เด็กนั้นอาหารได้เห็นเด็กว่ามันมีความคิดว่าหันทำได้เด็กว่าได้ชุมชนมีปัญหาอะไรได้มานั่งพูดคุยได้มานั่งแลกเปลี่ยนได้มานั่งจะกราบกันคือเรื่องมั่งถึงเรื่องเด็กมันจะคิดว่าเล่นกับป้าหมาไม่ได้ไหมฮะเล่นแต่พอไปโยตรงนั้นแล้วคือพอเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าการพูดคุยตรงนั้นนั้นได้หันแล้วมาเล่นอะไรกับป้าหมาได้
คาดหวังว่าในกระบวนการทำงานตั้งแต่ต้นจนถึงจบเนี่ยเราจะมีกระบวนการที่ทำให้ทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในฐานะที่พวกเราอยู่ในรุ่นบุกเบิกด้วยกันเนี่ยหากสามารถพิสูจน์ให้เห็นว่าในพื้นที่เองเนี่ยมีเป้าหมายที่มุ่งมั่น แล้วก็เราเห็นเรียกว่าตั้งใจที่สร้างการเปลี่ยนแปลงร่วมกันเนี่ยสสยินดีที่จะสนับสนุน ก็เชื่อมั่นในศักยภาพของคนสตูลค่ะ